ตอนที่ 37 เจ้าคงไม่อยากให้อ๋องจิ้งรู้เรื่องนี้ใช่ไหม เซินเหยาเฝ้ามองสีหน้าหวาดกลัวขององค์หญิงห้าอย่างเงียบๆ โดยไม่รู้สึกเห็นใจ แต่กลับรู้สึกพึงพอใจเสียมากกว่า เธอคือคนที่เคยถูกสอบสวนแบบนี้ในชาติก่อน ในชาติที่แล้วฮองเฮาไม่ได้ใจดีขนาดนั้น เธอไม่ได้บอกให้คนอื่นๆออกไปหมด เธอเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายโดยตรงต่อหน้าทุกคน และถามว่าเกิดอะไรขึ้นเซินเหยาบอกว่าชิวหยูพาเธอเข้ามา และเธอไม่รู้ว่ามีคนอยู่ที่นี่ ชิวหยูร้องไห้และกล่าวว่าเซินเหยายืนยันที่จะเข้าไปในโถงข้าง และนางก็ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมให้เซินเหยาเปลี่ยนใจได้ หลังจากนั้น องครักษ์ทั้งสองกล่าวว่าเซินเหยาได้ลากพวกเขาเข้าไปในโถงข้าง และถอดเสื้อผ้าของพวกเขาออกเซินเหยาบอกพวกเขาว่า เธอกำลังจะแต่งงานกับองค์รัชทายาทและวางแผนที่จะสนุกสนานก่อนพิธีแต่งงานเซินเหยารีบปฏิเสธ เธอพยายามนึกย้อนไปพลางบอกว่าไวน์แก้วนั้นต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ จากนั้นฮองเฮาก็สั่งให้คนไปนำไวน์จากโต๊ะมา แพทย์หลวงตรวจสอบไวน์แล้วบอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ในชั่วขณะนั้นเซินเหยารู้สึกราวกับว่า เธอตกลงไปในถ้ำน้ำแข็ง เธอเหลือบมององค์หญิงห้าโดยสัญชาตญาณ และแน่นอนว่า เธอมองเห็นเพียงรอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าขององค์หญิงห้าเซินเหยาเข้าใจทุกอย่างทันที ท่ามกลางสายตาที่ชี้และเย้ยหยันของฝูงชน เธอนั่งคุกเข่าลงกับพื้น เสื้อผ้าของเธอยับยุยี่ อยู่ในสภาพที่น่าอับอายอย่างที่สุด ความรู้สึกสิ้นหวังและอับอายยังคงทำให้เธอรู้สึกหนาวสั่นไปถึงกระดูกทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องนั้น เธอไม่เข้าใจว่าทำไม ทั้งที่ทั้งสองเป็นผู้หญิงเหมือนกัน องค์หญิงห้าถึงได้ใส่ร้ายผู้หญิงอีกคน ในเรื่องความบริสุทธิ์และไร้เดียงสาให้ต้องอับอาย เธอคิดในใจว่ามันคงไม่มีใครเจ็บ หรอกนอกจากว่ามีดจะตกลงมาโดนตัวเอง องค์หญิงห้ากำลังถูกตำหนิ และเธอก็สมควรได้รับมัน และนั่นยังไม่เพียงพออย่างแน่นอน ด้วยความคิดที่วุ่นวาย เธอจึงพูดเบาๆว่า ฝ่าบาท ความผิดพลาดขององค์หญิงห้าไม่ได้ตั้งใจ และข้าแน่ใจว่านางจะต้องทราบเรื่องนี้แล้ว บัดนี้ข้าได้แต่งงานเข้ามาอยู่ในจวนจิ้งอ๋องแล้ว องค์หญิงห้าก็ต้องเรียกข้าว่า เสด็จอาสะใภ้เก้า เอาเป็นว่าปล่อยเรื่องวันนี้ไปเถอะ การที่เซินเหยาเอ่ยถึงนามอ๋องจิ้ง แสดงว่าเธอจะไม่ปล่อยให้องค์หญิงห้าพ้นผิดไปได้ง่าย ๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เธอแต่งงานกับเซี่ยหยวนแล้ว และตอนนี้เขาไม่อยู่ที่นี่ ปล่อยให้เธอใช้ประโยชน์จากอำนาจของเขาอย่างลับๆ ก็สนุกเหมือนกัน การถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อก้าวไปข้างหน้า เป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ดีมาก เมื่อได้ยินเช่นนั้น องค์หญิงห้าจึงหันกลับมาและกล่าวอย่างโกรธเคืองว่า เลิกเสแสร้งทำเป็นคนดีเสียที คิดว่าข้าไม่รู้หรือไง ว่าเจ้าทำอะไรลงไป ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า เซี่ยเป่าหลง ฮ่องเต้ตำหนิเธอว่า เสด็จอาสะใภ้ของเจ้าใจดี และจะไม่ถือโทษโกรธเจ้าหรอก แต่เจ้ากำลังฉวยโอกาสนี้ทำอะไรอีก ข้าตามใจเจ้ามากจริงๆ องค์หญิงห้าเสียใจอย่างมาก น้ำตาคลอเบ้า ข้าไม่ได้จะทำอะไรเจ้าค่ะ เจ้ายังคงยืนยันว่าเจ้าไม่ได้ทำ ฮ่องเต้ถามอีกครั้งด้วยความโมโห องค์หญิงห้าตกใจมาก จนไหล่สั่น และน้ำตาไหลอาบแก้ม นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเคยเห็นเสด็จพ่อของเธอดุร้ายขนาดนี้ นำตัวพวกเขาเข้ามา ฮ่องเต้เปล่งเสียงขึ้น เสียงฝีเท้าดังก้องอยู่นอกประตู ขณะที่องครักษ์พาใครบางคนเข้าไปข้างใน องครักษ์สองคนที่องค์หญิงห้าพามา เพื่อใส่ร้ายเซินเหยาได้เดินเข้ามาและคุกเข่าลง องค์หญิงห้าถึงกับตกใจ และเสียจังหวะที่เพิ่งใช้ปฏิเสธไปในทันที เซินเหยาพิจารณาสีหน้าของเธอ ในเวลานั้น ตอนที่ชิวหยูพาเธอไปยังห้องโถงด้านข้าง เซินเหยาหยุดกลางทาง และบอกว่าเธอปวดหัว จึงขอให้ชิวหยูไปตามแพทย์หลวงมา ชิวหยูขมวดคิ้วและกล่าวว่า องค์หญิงตรัสว่าทรงขอให้ข้าพาพระชายาไปพักผ่อนที่ห้องโถงด้านข้าง พระชายาโปรดอดทนหน่อย อาการปวดหัวก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ชิงฉือเดินตรงเข้าไปตบหน้าชิวหยูอย่างแรง เจ้ายังจำได้ไหมว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเจ้าคือใคร นี่พระชายาจิ้งอ๋อง คำสั่งขององค์หญิงสำคัญ แต่สุขภาพของพระชายาไม่สำคัญอย่างนั้นหรือ เจ้าอยากให้พระชายาทนทุกข์ทรมานอย่างนั้นหรือ ข้าว่าเจ้าคงเบื่อชีวิตแล้วล่ะ นี่เป็นทักษะที่ชิงฉือเรียนรู้มาจากหยูมามาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ชิวหยูตกใจเมื่อเห็นชิงฉือ และรู้สึกเวียนหัวจากการถูกตบ เธอจึงปิดหน้าแดงก่ำและวิ่งไปตามแพทย์หลวงอย่างเชื่อฟัง เซินเหยาชมชิงฉืออยู่สองสามครั้ง องค์หญิงห้าได้จัดการกับองครักษ์ที่เฝ้าทางเข้าห้องโถงด้านข้างเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเซินเหยาจึงปล่อยให้องครักษ์สองคนที่เธอพามาด้วย เข้าไปจะได้จัดการองครักษ์ที่เหลือที่องค์หญิงพามาเตรียมไว้ในโถงข้างได้ง่ายดาย ตามคำสั่งของเซินเหยา องครักษ์ทั้งสองคนขององค์หญิงจะถูกปิดปาก และถูกขังไว้เพื่อรอรับชะตากรรมของตน จากนั้นเซินเหยาจึงไปที่ระเบียงเพื่อรอฮองเฮา เมื่อเห็นฮองเฮาเสด็จเข้าสู่ห้องโถงด้านข้าง นางจึงออกไปตามหาฮ่องเต้ เซินเหยาสามารถปล่อยให้ฮองเฮาอยู่ตามลำพังในห้องกับองครักษ์สองคนนั้นได้จริง แต่ในฐานะที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน นางจึงไม่อาจทำสิ่งที่เลวร้ายเช่นนั้นได้ ยิ่งไปกว่านั้น การพาฮ่องเต้มาด้วยจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นไปอีก นางเล่าให้ฮ่องเต้ฟังว่า ขณะที่นางเมาเหล้าและไปพักผ่อนที่ห้องโถงด้านข้าง นางได้ยินเสียงดังอยู่ข้างใน จึงให้คนไปจับกุมคนพวกนั้น นอกจากนี้นางยังเห็นฮองเฮาไปยังห้องโถงด้านข้างด้วย พระพักตร์ที่ดูท่าทางไม่ค่อยดีนัก เธอบอกว่าเธอยังเด็กเกินไปที่จะตัดสินใจ และขอให้ฮ่องเต้ไปดูด้วยตนเอง ฮ่องเต้ปลอบโยนฮองเฮาในโถงข้าง ขณะที่เซินเหยาออกไปชั่วครู่ โดยอ้างว่าจะไปพบแพทย์หลวงจ้าว แล้วเมื่อเธอกลับมา องค์หญิงห้าก็บุกเข้ามาในห้อง และจับได้ว่ามีคนกำลังคบชู้กัน สิ่งที่พวกองค์หญิงจับได้ไม่ใช่ชายที่นอกใจ แต่เป็นเสด็จพ่อและเสด็จแม่ของเธอ ฮ่องเต้กล่าวอย่างเย็นชาว่า พวกเจ้าจงพูดความจริง องครักษ์สองคนที่หมอบอยู่บนดินไม่กล้าสบตาโดยตรงกับพระพักตร์ของฮ่องเต้ ฮ่องเต้ยกมือขึ้นและชี้ไปที่ทหารองครักษ์สองคนนั้น เจ้ารีบพูดมา พวกเขาปฏิบัติตามคำสั่งของฮ่องเต้ และแน่นอนว่าไม่กล้าปกปิดอะไร ขณะที่พวกเขากำลังจะพูด เสียงร้องแผ่วเบาของฮองเฮาก็ดังออกมาจากเตียงว่า ฝ่าบาท ด้วยการฝังเข็มที่ทันท่วงทีจากแพทย์หลวง ฤทธิ์ของเหล้ายารักฤดูใบไม้ผลิก็ลดลงเล็กน้อย และนางก็ฟื้นคืนสติ นางได้ยินบทสนทนาระหว่างฮ่องเต้กับองค์หญิงห้าบนเตียง และพอจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ้าง ฮ่องเต้มองเธอและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง อาการดีขึ้นหรือยัง ฮองเฮาเอนตัวพิงโซฟาและลุกขึ้นนั่ง ข้าไม่เป็นอะไรหรอก คนที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมในวันนี้ คือน้องสะใภ้ของข้าต่างหาก และนั่นเป็นความผิดของข้าในฐานะฮองเฮา ข้าขอร้องฝ่าบาทให้ลงโทษข้าด้วยเถิด ขณะที่ฮองเฮาพูด นางก็คุกเข่าลงเพื่อแสดงความเคารพ ฮ่องเต้รีบคว้าข้อมือของฮองเฮาไว้แล้วกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า เป็นความผิดของเซี่ยเป่าหรงต่างหากที่อุกอาจและทำให้เกิดความเสียหายขนาดนี้
ฮองเฮาไอเล็กน้อยแล้วเอ่ย อันอี้ยังเป็นเด็กและไม่เข้าใจอะไรเลย เธอจะทำแบบนั้นได้อย่างไร เซินเหยารู้ว่าฮองเฮาทรงโปรดปรานองค์หญิงห้า เซินเหยาต้องยอมรับว่า ถึงแม้พระนางจะไม่ใช่ฮองเฮาที่ดีนัก แต่เธอก็เป็นแม่ที่ดีมากอย่างแน่นอน แม้ว่าฮองเฮาจะถูกวางยาและทรมาน แต่นางก็ยังต้องการปกป้องลูกสาวของนางที่ทำผิดพลาดไป เมื่อได้ยินคำพูดของฮองเฮา องค์หญิงห้าก็สูดน้ำมูก และยืดหลังตรงขึ้น ฮ่องเต้ขมวดคิ้ว น้ำเสียงเย็นชาลง เจ้าตามใจและเอาใจนางมาตลอด จนนำมาซึ่งหายนะครั้งนี้ ตอนนี้หลักฐานมันชัดเจนแล้ว เจ้ายังคิดจะปกป้องนางอีกหรือ ฮองเฮาเหลือบมองชิวหยูและเหล่าองครักษ์ที่คุกเข่าอยู่บนพื้น แล้วตรัสอย่างใจเย็นว่า ถึงแม้อันอี้จะถูกตามใจไปบ้าง แต่เธอก็ยังเป็นเด็กที่มีจิตใจดีและฉลาด เธอรู้ว่าอะไรควรและไม่ควรทำอะไร เธอจะไปใส่ยาแบบนั้นลงในไวน์ให้อาสะใภ้ของตัวเองได้อย่างไร ต้องมีคนวางแผนอะไรบางอย่าง และจงใจวางยาพระชายาอ๋องจิ้ง แล้วใส่ร้ายอันอี้แน่ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ดวงตาของชิวหยู่ก็เผยให้เห็นความหวาดกลัวอย่างสุดขีด เธอเม้มริมฝีปาก กระแทกศีรษะลงกับพื้นอย่างแรง และเสียงของเธอก็สั่นเครืออย่างรุนแรงว่า มันเป็นความผิดของข้าทั้งหมดเจ้าค่ะ
เซินเหยาขมวดคิ้ว หาแพะรับบาปสักสองสามคนในหมู่ลูกน้อง เพื่อปลดเปลื้องความผิดของเจ้านาย และให้พวกเขาตายแทน แผนนี้ของฮองเฮาน่าทึ่งจริงๆ น้องสะใภ้เจ้าต้องรู้ว่า นี่เป็นกลอุบายที่ใช้กันทั่วไปในวังหลังและจวนต่างๆ เดี๋ยวข้าจะบอกให้ฟัง ฮองเฮาถอนหายใจ บ่าวพวกนั้นคงพยายามใส่ร้ายพระชายาอ๋องจิ้ง แต่ดันเผลอให้ข้าดื่มไวน์ไปเสียแล้ว ฮองเต้อ้าปากจะตรัสอะไรบางอย่าง แต่ฮองเฮาก็ตรัสอีกครั้งว่า ข้ายังสบายดี และพระชายาอ๋องจิ้งก็สบายดีเช่นกัน พระชายาเพิ่งตรัสว่าจะไม่ติดตามเรื่องนี้ต่อมิใช่หรือ ฮองเต้นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ฮองเฮาทรงใช้โอกาสนี้ตรัสว่า วันนี้เป็นวันเกิดของอันอี้ด้วย ถ้าเรื่องนี้บานปลาย เราจะไม่เป็นที่น่าหัวเราะเยาะในสายตาคนภายนอกหรือ งั้นเรามาทำให้เป็นเรื่องเล็กแล้วปล่อยผ่านไปเถอะ เซินเหยาไม่อาจยอมรับผลที่ตามมาเช่นนั้นได้ จึงเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า ฝ่าบาท น้องสะใภ้ ฮองเฮาขัดจังหวะ ข้าคิดว่าเจ้าคงไม่อยากให้อ๋องจิ้งรู้เรื่องนี้ใช่หรือไม่ ท่านอ๋องและฮ่องเต้ทรงเป็นพี่น้องกันมานานหลายปี และมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง คงไม่ดีแน่หากเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์แตกแยก นี่เป็นการใช้เซี่ยหยวนเพื่อปิดปากเธอ เซินเหยาขยับริมฝีปากราวกับจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ลำคอกลับตัน เธอขาดความมั่นใจ ถ้าเซี่ยหยวนรู้เข้า เขาจะไม่โทษเธอหรอ เซินเหยาค่อยๆก้มหน้าลง ขณะที่เธอกำลังจะยอมแพ้ เสียงดังครืดก็ดังมาจากนอกประตูอย่างกระทันหัน ฟังดูเหมือนล้อไม้กำลังกลิ้งอยู่บนอิฐสีฟ้าบนพื้น เสียงของเซี่ยหยวนดังแผ่วว่า ฝ่าบาท นี่เป็นการรังแกพระชายาของข้า